สวัสดีค่ะ พบกับพี่แอนอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาเตรียมความพร้อมก่อนการเข้าสอบ e-testing นะคะ อันดับแรกนะคะคือนักศึกษาจะต้องมาสอบในวันเวลาที่นักศึกษาลงทะเบียนสอบ e-testing นะคะ ซึ่งจะมีใบเสร็จรับเงินนะคะ ที่นักศึกษาเนี่ยได้รับจากการที่นักศึกษาลงทะเบียนเรียบร้อยนะคะและข้อที่2นะคะในการเข้าสอบห้ามนักศึกษามาสายเกิน 5 นาทีนะคะ เพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยนักศึกษาจะไม่มีสิทธิ์เข้าสอบ e-testing ค่ะ แล้วก็ข้อ 3 นะคะนักศึกษาเนี่ยจะต้องมาสอบที่อาคารสุโขทัยชั้น 8 นะคะ ซึ่งห้องสอบจะมี 2 ห้องด้วยกันก็คือ 801 แล้วก็ 802 นะคะ ก็คือห้องใดห้องหนึ่งนะคะ 2 ห้องนี้นะคะ แล้วในส่วนเรื่องของเอกสารในการเข้าสอบนะคะ ให้นักศึกษาเนี่ยเตรียมบัตรประชาชน แล้วก็บัตรนักศึกษานะคะ ทั้ง2อย่างนะคะในการเข้าห้องสอบ ถ้าลืมอย่างใดอย่างหนึ่ง นักศึกษาสามารถติดต่อขอใบรับรองแทนได้ที่ One Stop Service อาคาร KLB นะคะ One Stop Service นะคะ เพื่อที่จะใช้แทนคู่กับบัตรนักศึกษากับบัตรประชาชนค่ะ แต่ถ้านักศึกษาไม่มีหลักฐานใดๆเลย ไม่ได้เข้าห้องสอบเลยนะคะ ต้องทั้ง2อย่างค่ะ บัตรนักศึกษาและบัตรประชาชนค่ะ ค่ะสำหรับวันสอบนะคะ ให้นักศึกษาเนี่ยแต่งกายด้วยชุดสุภาพนะคะ ห้ามใส่เสื้อยืดคอกลมรองเท้าแตะมาเด็ดขาดเลยนะคะ ใส่ชุดนักศึกษาได้ หรือใส่ชุดที่มีสีสันได้แต่ต้องเป็นคอปกนะคะสำหรับเลขที่นั่งสอบนะคะ นักศึกษาเนี่ยจะทราบได้ต่อเมื่อนักศึกษาเนี่ยรูดเอาบัตรนักศึกษานะคะรูดรับสลิปที่นั่งสอบก็จะทราบผลของที่นั่งกับโต๊ะสอบนะคะ ว่านั่งอยู่ที่ไหนนะคะ ไม่อนุญาตนะคะนำอาหารและเครื่องดื่มเข้าห้องสอบค่ะ และเครื่องเขียนต่างๆนะคะ รวมถึงกระดาษทดเนี่ยห้ามนำเข้าห้องสอบเด็ดขาด ทางห้องสอบนะคะจะมีเตรียมปากกากับกระดาษในการเซ็นชื่อให้นักศึกษาลงชื่อเข้าห้องสอบค่ะ ค่ะสำหรับที่นั่งพักรอของนักศึกษาที่กำลังจะเข้าห้องสอบ e-testing นะคะ ตอนนี้เนี่ยชั้น 8 นะคะกำลังมีงานปรับปรุงห้องน้ำอยู่นะคะ ซึ่งนักศึกษาเนี่ยอาจจะไม่สะดวกในการนั่งพักรอก่อนเข้าห้องสอบนะคะ ก็จะขอความอนุเคราะห์นะคะจากนักศึกษาเนี่ยลงไปพักรออยู่ที่ชั้น1นะคะ ชั้น1เนี่ยจะมีที่พักรอสถานที่พักรอเนี่ยค่อนข้างกว้างขวางนะคะ มีบริเวณทิวทัศน์ต้นไม้มีศาลานะคะ พักให้นักศึกษาเนี่ยได้พักแล้วก็อ่านหนังสืออย่างเงียบสงบค่ะสำหรับนักศึกษานะคะที่มีสอบ e-testing ทั้งวันนะคะ นักศึกษาสามารถพักรับประทานอาหารได้นะคะ ที่อาคารศึกษาศาสตร์นะคะ จะมีร้านอาหารนะคะ ก็คือร้านอาหารและก็เครื่องดื่ม มีทั้ง2ร้านเลยนะคะ นักศึกษาเนี่ยสามารถเข้าไปดูชม แล้วก็เลือกซื้ออาหารเครื่องดื่มมาพักรับประทานได้ค่ะค่ะสำหรับวันนี้นะคะพี่แอนก็ขอแนะนำเพียงเท่านี้นะคะ และพบกันในวันสอบค่ะ ขอให้นักศึกษาทุกคนตั้งใจอ่านหนังสือนะคะ และโชค A ในการสอบทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ